สวัสดีครับผมหัวบอน จำปาดะนะครับ เอาละวันนี้อยากจะคุยถึงเรื่องต้นพันธุ์ครับ คือในส่วนของผมนะครับ ต้นพันธุ์อ่ะขยายจากต้นแม่ ในแปลงปลูกของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการ สายพันธุ์แท้หรือไม่แท้เนี่ยคือรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าแม่พันธุ์ของผมนะครับผมลงไปเอาถึงแหล่งไปเอาถึงต้นแม่เลยถ้าสมมุติว่า เช็คขาดว่าต้นแม่เขายังมีสวนไหนอยู่ยังไงไปเอามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มั่วครับผมไม่ได้ไปรับต่อมาจากใครอ่าเนาะ แล้วก็ต้นพันธุ์ในส่วนของผมนะครับก็จะผลิตหลักๆคือสองสายพันธุ์ก็คือ ตัวขวัญสตูลกับตัวทองตาปานเนาะแล้วก็มีวิธีการผลิตสองแบบก็คือติดตากับเสียบยอดครับ อ่า แล้วไอ้ส่วนสายพันธุ์อื่นๆนะครับอ่าก็จะมีบ้างครับเข้ามาเป็นช่วงๆนะฮะ แต่หลักๆก็คือสองตัวนี้เนาะอ่า ก็อันนี้ผมให้ดูครับตัวนี้คือ ติดตานะคือแบบขวัญสตูลไอ้นี่คือพร้อมจำหน่ายแล้วครับ ก็รอรอลูกค้ามารับเอาไปขายต่อนะครับหรือว่าเอาไปปลูกก็มีมีจองไว้ประมาณ สองถึงสามร้อย ต้นแล้วครับอ่า อ่าตัวติดตาขวัญสตูลนี่จะมีในสต็อกตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นครับอ่า อ่าเนี่ยผมก็จะทำ tagging ไว้อย่างนี้นะครับ อ่า อ่าลูกน้องเขียนผิดจากไอ้นอหนูจริงๆมันเป็นลอลิงอ่าแต่แต่ให้เข้าใจครับว่า ว่าเนี่ยครับคือต้นพันธุ์ของที่สวนแล้วก็จะมี รุ่นนี้ครับอ่า รุ่นที่แบบว่า เพิ่งแตกตาครับ ตัวขวัญสตูลครับ ส่งออนไลน์ได้ทั้งสองแบบนะส่งออนไลน์ก็จะส่งแบบนี้ง่ายกว่าเพราะจะไม่สูญเสีย ส่งแบบนี้ก็จะมีโอกาสหักเนาะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ ทองตาปานนะครับอ๋อ อธิบายลืมอธิบายนิดนึงคือเวลาเราดูใบอ่ะตัวขวัญสตูลนะครับ คือมันยังดู ไม่ออกนะจริงๆใบก็จะอ้วนๆก้อมไอ้ป้อมๆกลมกว่านี้นะ เพราะตอนนี้อ่ะมันยังเป็นใบอ่า ชุดแรกครับเขายังคลี่ไม่สุดนะใบเขายังไม่แก่เราจะยังดูไม่ขาด อ่าเหตุผลนี้ก็เหมือนกันครับในกรณีของทองตาปานเราก็ยังดูไม่ขาดเนาะอ่า แต่นี่คือต้นติดตาของตัวทองตาปานครับ อ่าแต่ทองตาปานตอนนี้ครับ อ่า ถูกจองหมดแล้วครับออเดอร์นะออเดอร์เต็ม ของจะมีอีกทีช่วง กันยายนนะจะเป็นชุดติดตานะครับช่วงนั้นจะมีของออกมาทยอยออกมาสักประมาณ สองพัน ต้นได้ครับเนาะก็น่าจะพอสำหรับ ลูกค้าที่จองจองมาเนาะครับแล้วก็ ทีนี้จะไปดูตัว เสียบยอดครับ นี่ก็จะเป็นเสียบยอดครับ รุ่นนี้อ่าออกมาจากอ่า ตู้อบอ่าอนุบาลไว้สองเดือนแล้วนะครับ ลักษณะของต้นพันธุ์ในสวนผมนะเดี๋ยวผมถอนหญ้าออกนิดนึง คือผมจะใช้กิ่งกระโดง มาเสียบใช้ยอดกระโดงมาเสียบหมดเลยเราสังเกตได้ง่ายก็คือ ใบเขาจะออกรอบทิศทางเนาะใบเขาจะไม่ ไม่ไม่ยาวลู่เป็นหูช้างแบนๆนะครับนะ แล้วสองสองก็คืออ่าผมจะค่อนข้างเสียบสั้นครับ คือสูงจากคอดินประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาขายก็คือมันก็ขายยากถ้าลูกค้าตอบว่าความสูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าการเสียบสั้นเนี่ยก็คือพอเสียบเสร็จ มันมันมันก็เตี้ยครับมันก็สั้นอ่ะ เราก็เสียเปรียบสำหรับคนที่เขาเสียบยาวนะเขาเสียบสูงจากคอดินมา ยี่สิบเซนแบบนี้ครับแล้วรวมยอดเสียบเข้าไปเป็นสามสิบเซนสามสิบกว่าเซนแล้วครับพอออกจากตู้ปั๊บมันก็สูงกว่าไอ้ตัวนี้เกือบสองเท่าตัวแล้วครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงเวลาลูกค้าถามว่าสูงเท่าไหร่ผมก็อธิบายแล้วก็ตอบตอบไม่ได้นะครับแต่ว่า คือไอเสียบสั้นเนี่ยพอแผลเขาเชื่อมสนิทนะเขาจะสปรินต์ไวมากครับเนาะ อาหารจากรูสต็อกครับจาก ต้นต้นตอเดิมครับเขาจะส่งถึงยอดพันธุ์ดีของเราเนี่ยได้ได้ค่อนข้างไวครับทำให้ทำให้ค่อนข้างโตไว อ่า นี่เป็นแปลงต้นพันธุ์จริงๆมีอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่ว่าอยู่อีกที่หนึ่ง นี้ก็ไปดูต้นเสียบยอดทองตาปานอีกชุดหนึ่งครับ อ่า นี่เป็น เสียบยอดทองตาปานที่เพิ่งออกจากตู้อบเลยครับ อ่าออกไวไม่ถึงเดือนที ชุดนี้ก็อนุบาลไว้อีกประมาณหนึ่งเดือนก็พร้อมเอาไปปลูกแต่ว่า ถ้าส่งออนไลน์คือยังส่งไม่ได้ครับต้องส่งออนไลน์นี่ต้องเลี้ยงไว้หลังจากออกจากตู้ครับอย่างน้อยก็ เกือบเกือบสามเดือนนะครับกว่าที่มันจะแข็งแรงเนาะ คือถ้าส่งเป็นแบบกล่องกระดาษเนี่ยก็จะ คือมันทนการอบความร้อนไม่ได้ครับ ถ้าส่งแบบตะกร้าก็เหมือนกันก็จะมีปัญหาอีกแบบนึง ครับ อ่า ไอ้นี่รุ่นนี้ก็อ่าเพิ่งกรีด พลาสติกครับเพิ่งงอกออกมาตาเพิ่งงอก อ่าตัวนี้ก็ขวัญสตูลครับ อ่าผมให้ดูเนี่ยกรณีของการเสียบยาวครับ อ่า นี่เพิ่งออกจากตู้ครับใช่ไหมฮะ ความสูงก็ประมาณสี่สิบเซนแล้วครับเนี่ยดูใบครับใบใบเขายัง ใบเก่าก็ยังไม่สลัดเลยครับที่เราตัดตัดทิ้งไว้ตอน ตอนเสียบเพื่อลดการคายน้ำครับนี่เห็นไหม นี่เนี่ยเพิ่งออกจากตู้ครับ ยอดเขาเพิ่งรัดครับ เนี่ยเวลาเขาขายขายเป็นความสูงมันก็ ผมเองก็ค่อนข้างเสียเปรียบอ่านะ ไอ้นี่คือ ไม่ใช่ผมทำ ผมไปซื้อมา ผมไปซื้อมาปลูกเองครับสั่งให้เขาทำไม่ได้ไปซื้อมาสั่งให้เขาทำ ก็เรื่องต้นพันธุ์ก็ประมาณนี้ครับเนาะช่วงช่วงช่วงจะออกมากก็ประมาณเดือนกันยายนนะครับ ของตาปานนะจะออกมากช่วงนั้น แต่ว่าขวัญสตูลก็มีขายเรื่อยๆนะมีสต็อกอยู่ ประมาณเกือบแปดร้อยต้นครับ ตอนนี้ทองตาปานก็ ที่ติดตานี่คือ ออเดอร์เต็มนะครับก็ ก็จะมีเสียบยอดก็จะเหลือ รออีกนิดครับผมก็จะทยอยส่งออนไลน์เนาะครับ แล้วก็จะมีมารับเองบางส่วนก็มี จ่ายมัดจำไปแล้วบ้างครับ แล้วก็ชุดใหญ่ก็จะออกประมาณกันยายนเนาะครับ โอเคอธิบายให้ฟังเฉยๆครับว่าต้นพันธุ์อ่ะมันมีเนาะ แต่เหตุผลที่บอกว่ายังส่งออนไลน์ไม่ได้ไม่ได้ก็เพราะเหตุผลนี้ครับไอ้ต้นเสียบยอดครับมัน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 ต้องรออีกนิดนึงแต่ไอ้คันที่จะส่งไอ้ต้นติดตาเนี่ย คือหนึ่งตอนแรกอะที่ที่ พยายามบ่ายเบี่ยงเพราะว่ามันหักง่ายครับไอ้ตาตาที่มัน แตกออกมาจากไอ้นี่ครับมันหักง่าย สองก็คือว่ามัน เขาสั่งจองชุดนี้เขาสั่งทำครับนะ โอเคครับอ่าแล้วก็อธิบายแค่นี้นะครับอ่าต้นพันธุ์พร้อม อ่ารออีกนิดนึงครับจะทยอยส่ง ออนไลน์ได้แล้วครับแล้วก็ชุดใหญ่จะออกประมาณกันยายนโอเคครับสวัสดีครับ